สำหรับหนูหนูก็ไม่ได้ไม่ได้ตอนนี้ไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดแล้ว แต่ก็แค่ต่างคนต่าง ต่างอยู่
อืม
คุณก็ทำงานของคุณไปเราก็ทำงานของเราต่างคนต่างเคารพซึ่งกันและกัน
พี่พีหนังเสียหลายคนก็เสียดายกับบทบาทตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยพี่อิงฟ้าอยากยังไงบ้างตอนที่
อ๋อ จริงๆก็มีการเวิร์กช็อปหลายหลายครั้งแล้วค่ะว่าเราจะไปกันในทิศทางไหนเคมีเข้ากันไหมจริงๆคือมองว่าเคมีมันเข้ากันแต่ว่าบทต่างๆที่ในเรื่องเนี้ยค่อนข้างที่จะโหดมากๆจริงๆหลายๆอย่างก็อาจจะมีการคุยกันว่าเออเรื่องนี้พร้อมเรื่องนี้ไม่พร้อมอะไรเงี้ยส่วนตัวเราก็คือเราเรา เอ่อด้วยตัวละครเรามันไม่ได้ไม่ได้มีอะไรต้องแบบปรับมากมายอยู่แล้วจะเป็นเรื่องของ inner มากกว่าอะไรเงี้ยก็ สามารถรอได้เพราะว่าที่เลื่อนไปแล้วก็มองว่า มันจะเป็นช่วงเวลาทุกอย่างมันมีช่วงเวลาความเหมาะสมของมันด้วยแหละ ถ้ามันยังไม่ถึงช่วงเวลาก็อาจจะยังแบบว่า
อืม
เอ่อมีการหนังไม่ได้ยกเลิกค่ะ แต่ว่าแค่เลื่อนในการถ่ายทำไปแค่นั้นเองค่ะ
เพราะหลายคนบางทีเข้าใจผิดว่ามันกลายเป็น cancel ไปเลยอะไรเงี้ยอันนี้ไม่ใช่ใช่ไหม
อ๋อไม่ไม่ไม่ค่ะ ก็คือจริงๆได้มีการพูดคุยว่าเอ่ออาจจะเป็นสิ้นปีนี้หรือว่าเป็นต้นปีหน้าเราก็ต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งว่าจะจะสะดวกถ่ายช่วงไหนใช่ค่ะ
เรื่องคิวเรื่องเวลาด้วย
ส่วนตัวพี่ฟ้ามีโอกาสได้คุยกับน้องพีไหมคะแบบเรื่องตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
คือจริงๆเข้าใจเขานะ เพราะว่าตอนที่เราเวิร์กช็อปด้วยกันเราก็เห็นถึงความพยายามของเขาอะไรเงี้ยเขาก็เป็นคนที่แบบว่าตั้งใจแล้วก็ทุ่มทุนเหมือนกัน แต่ว่าเราเข้าใจว่าความพร้อมของคนเรามันมันหลายอย่าง
อืม
ที่จะต้องแบบ อืม
เออ
ก็เข้าใจก็เป็น
ในส่วนของ character เราฟ้าหนักใจตรงไหนบ้าง
โอ้มันมันโหดมากค่ะ
เออ
เพราะของอีกฝ่ายเขาก็หนักเหมือนกันของเรามันต้องเปลี่ยนแปลงอะไรขนาดไหน
หนักหนักหนักค่ะ คือจริงๆเรื่องเนี้ยคนอาจจะมองว่าแบบ แอบแอบ spoil นิดนึง
อ่าอ่า
คนอาจจะมองว่าเป็นเฮ้ยเป็นการมาจิ้นกันแบบน่ารักน่ารักหนังรักหรือเปล่า แต่จะคือจริงๆมันไม่ใช่เลย มันเป็นอะไรที่ เอ่อมันเป็นดราม่าที่ดราม่าแบบโหดมากจริงๆอะไรเงี้ย
เออแสดงว่าในแง่ของความเตรียมใจคือเตรียมใจไว้แน่นอนว่ามันหนัก
มันหนักใช่ค่ะ ก็เลยต้องมีการเวิร์กช็อปกันก่อนเป็นเดือนค่ะเดือนกว่า
อืมแล้วพอมันเลื่อนมาอย่างนี้แล้วมันกระทบคิวที่เรารับงานไหมว่ามันต้องสลับยังไงบ้าง
ก็จริงๆก็มีค่ะ ถ้าให้พูดตามความจริงก็มีนิดหน่อย เพราะว่าคิวที่เราเตรียมที่จะไปถ่ายเนี่ย มันก็ประมาณเดือนหนึ่งที่เราเคลียร์กันไว้ก็พอมันค่อนข้างที่จะกระทันหันคิวงานเราที่ที่เราไม่ได้รับไว้ตอนแรกมันก็เลยเหมือนแบบโอเคเราก็มีแบบเสียงานไปบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าก็โอเคค่ะ
อืม
เข้าใจได้มันมันไม่ได้มีใครอยากให้เกิดขึ้น
พี่นวัดบอกให้เราพักแต่ว่าสิ้นเดือนก็กลับมาหนักเหมือนเดิม
จริงๆมันก็ไม่ได้พักนะ เพราะว่าเหมือนแบบโอเค ช่วงจังหวะที่เราดีลไว้ตอนแรกว่าเราจะไปถ่ายหนังเนี่ย ก็เปลี่ยนมาเป็นมาซ้อมโชว์รอบ final ที่จะถึงของน้องๆ Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสาม แทน
อย่างเพราะเห็นล่าสุดเราก็กำลังจะเตรียมไปอเมริกาไป โชว์
On tour on tour
ใช่ค่ะ ก็เดี๋ยวมีคอนเสิร์ตที่อเมริกาไปกับชาลอตค่ะ
อืมมันทำให้เราคาบเกี่ยวกับงานที่จะต้องไปเดินเมืองคานมัน
กี่เมือง
อืม
เสียดายไหมตรงรู้สึก
เสียดายค่ะ แต่ว่าด้วยความที่พอเขาดีลมาตอนหลัง เราก็ไม่สามารถที่จะปฏิเสธเอ่องานที่เราวาง plan ไว้หมดแล้วได้อะไรเงี้ยค่ะ
อย่างเมืองคาน spoil ได้ไหมว่าถ้าเกิดต้องไปประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าหรือว่ายังไงดี
ในฐานะอะไรไปแบบ
อันนี้ก็ต้องต้องให้ทาง
ทางพูดดีกว่า
ทาง ใช่
อืมเพราะว่าพี่ณวัฒน์บอกว่าตัดสินใจวินาทีสุดท้ายว่าไม่ทันแน่นอนสำหรับเราเสียใจ
ตอนแรกเขาก็
จริงๆหนูก็เพิ่งมารู้พร้อมวันนั้นแหละ
เอาวันที่
ใช่
เซอร์ไพรส์เล่าเหรอ
พี่ณวัฒน์พูดอะนะ
ใช่งานหลายอย่างคือจะรู้แบบ
เรียวไทม์
กระชั้นชิดแบบเออค่ะ
เออ
เออคุณเรียกว่าเป็นประสบก็เรียกว่าอะไรอะชวนงาน go inter อีกงานหนึ่งเลยเนาะเออ
ค่ะ
อืมแล้วอเมริกาเราเตรียมตัวยังไงบ้างที่มันต้องโชว์ไปถึงปุ๊บก็เครื่องลงก็โชว์คืนนั้นเลย
จริงๆเราอะมีความเป็นศิลปินอยู่แล้วค่ะในเรื่องของการร้องเพลงคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยเราเราก็ไม่ได้มีอะไรที่ต้องห่วงอยู่แล้วอาจจะเป็นเรื่องของเล็กน้อยเรื่องของการสื่อสารภาษาอะไรเงี้ยมากกว่าค่ะ
แล้วในในส่วนของตัวโชว์เราเตรียมไว้แค่ไหน
จริงๆก็เตรียมพร้อมแล้วค่ะอาจจะไม่ได้หนูกับน้องเราเรา ร้องเพลงด้วยกันบ่อยขึ้นคอนเสิร์ตด้วยกันบ่อยความตื่นเต้นก็อาจจะไม่แทบจะไม่ได้มีอยู่แล้วเรื่องโชว์ต่างๆก็คงจะเป็น feel ที่เราแบบปล่อยจอยสนุกสนุกมากกว่า
อ่าอย่างเมื่อวานในเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นกรรมการในห้องดำหลายคนก็ชื่นชม
ในห้อง
feedback ว่าพี่ฟ้าแบบ
ทำการบ้านมาดี
จริงจัง <laughs> ทุกคนเออ
ทำไมรู้ข้อมูลเจ็ดสิบเจ็ดคนครบหมดเลย
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันนะคือจริงๆเราก็เราก็ดูตลอดอะไรเงี้ยหลายๆคนก็ อาจจะด้วยบอสเขาฝากความหวังมาให้เราช่วยดู
เออ
ช่วยดูช่วยสแกนหน่อยนะว่าเรา หนึ่งเขาก็ไว้ใจเราเรื่องของโซเชียลเรื่องของการทำงานต่างๆว่าเด็กคนนี้สามารถทำงานกับเราได้ไหมเป็นยังไงบ้างในโซเชียลกระแสเป็นยังไงเราก็จะคอยดูตลอดว่าเออคนไหนมีกระแสไปที่ทางไหนคนไหนต้องปรับอะไรคนนี้มีแววเรื่องอะไรเงี้ยเราก็ดูคอยดูตลอดค่ะ
นั่งนั่งตรงนั้นมันรู้สึกยังไงแบบว่า
กดดันไหม
กดดันหรือว่าเคยเห็นเราเพราะเราก็เคยไปปีที่แล้วก็เคยนั่งฝั่งตรงข้าม
เออรู้รู้
หนูว่าไม่กดดันแต่ว่าเห็นใจน้องๆมากกว่าว่าพอเราอยู่ในจุดที่ไม่นึกถึงตัวเองตอนปีที่แล้วเราเราคงไม่ได้อยากเจอคำถามที่มันโหดอะไรมากมายแต่คือจริงๆเราพยายามจะให้น้องๆดึงศักยภาพออกมาบางคนไม่กล้าที่จะพูดไม่กล้าที่จะตื่นบางคนยังตื่นเต้นอยู่อะไรเงี้ยก็พยายามจะให้น้องๆแบบผ่อนคลายแล้วก็ให้คำแนะนำที่ตรงจุดแล้วก็กระชับเวลามากที่สุดเลย
อย่างอย่างเคสที่เคยมีประเด็นด้วยกันอย่างน้องมีนาอย่างเงี้ยหลายคนก็ชื่นชมช็อตนั้นว่าแบบพี่ฟ้าแนะนำดีมากๆ
ว่าเออเหมือนเหมือนเราได้เคลียร์ใจกับน้องตรงหน้าหน้าไอ้ตรงหน้าเลย
อืม
จังหวะนั้นเรารู้สึกว่าแบบรู้สึกแบบว่าถูกจับตาอะไรอย่างเงี้ย
โอ้จริง
อ๋อคิดไว้อยู่แล้วใช่เพราะว่าแฟนคลับน้องเขาก็ค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยแต่ส่วนตัวหนูหนูก็มองว่าจริงๆมันไม่ได้มีอะไรหรอกมันอาจจะมีการที่เหมือนแบบบางคน
เออ
สื่อไปอีกแบบแล้วมันก็ตีความกันไปแบบมากมายหลากหลายความคิดอะไรเงี้ยแต่พอได้พูดคุยถึงได้บอกว่าเวลามีปัญหาอะไรเนี่ยมันต้องคุยกันต่อหน้า
อืม
ต้องเคลียร์กันต่อหน้ามันถึงจะแบบชัดเจนอะไรเงี้ย
จังหวะที่น้องพี่ฟ้าพูดน้องก็มีน้ำตาไหลด้วยจังหวะนั้นรู้สึก <laughs> ว่ายังไง
จริงๆเห็นว่าเขาจะร้องไห้ตั้งตั้งตั้งแต่ที่แบบบอสพูดแล้วอะไรเงี้ยเขาเห็นว่าเขาก็พยายามจะข่มไว้อยู่ซึ่งเราก็ถ้าร้องได้คืออยากให้ร้องออกมาเลยมันจะได้
เออ
รู้ว่า บางทีการที่เราแข็งมากๆมันอาจจะทำให้เราดูเป็นเด็กที่แข็งแล้วก็ดูแบบดูดูพอมันมีผู้ใหญ่นั่งอยู่ด้วยก็เลยอยากให้ ถ้าเราเซนซิทีฟเราอยากร้องมันก็ไม่ได้แปลว่าเราอ่อนแอหรอกก็คือร้องออกมาได้อะไรเงี้ย
หลังหลังจากนี้ก็รอดูพัฒนาการน้อง
แต่ว่าตั้งแต่เท่าที่เท่าที่ดูก็คือวันรุ่งขึ้นน้องเขาก็ดูสดใสขึ้นเลยเนี่ยเหมือนได้ปลดล็อก
แต่จริงๆตอนที่น้องอธิบายเราก็รู้สึกว่าเคลียร์ใจกับคำตอบของน้อง เข้าใจกับสิ่งที่น้องสื่อสารตอนแรกว่าความหมายมันต่างกันใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
คือจริงๆหนูก็พอจะมองน้องออกค่ะว่าเขาจริงๆเขาเป็นคนแบบไหนอะไรเงี้ยอาจจะเป็นคนที่อย่างที่บอกว่า character เขาการพูดนั่นแหละคือมันต้องปรับจริงๆนะอาจจะไม่ได้มีอะไรหรอก
อืม
อืม
แต่แค่การพูดไม่เป็นใช้ใช้คำพูดแบบไม่เก่งอะไรเงี้ยซึ่งเราก็
อืม
แต่อย่าง
สิ่งที่ไม่มีบุคคลที่สาม
แต่อย่างอีกคนหนึ่งที่เราที่วันนั้นเอามาไลฟ์แล้วรู้สึกว่า
<laughs> บุคคลอีกอีกคนหนึ่งของเรื่อง
เพราะว่าอิงฟ้าพูดรู้สึกว่าเสียความรู้สึก
อืม
อ๋อ
เราตรงนี้มันมันมันยังไงกับกระทบกับจิตใจเรายังไงบ้าง
ไม่
คือจริงๆหนูกับเขาไม่ได้มีอะไรกันหรอกก่อนตอนช่วงที่เราประกวดเราก็ไม่ได้ ไม่ได้มีอะไรแต่ว่าไม่ได้สนิทกันไม่ได้มีโอกาสได้เล่นได้คุยกันเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่คือหลังจากจบการประกวดไปก็คือแยกย้ายกันทำงานเขาก็ไปสายของเขาเราก็มาสายของเรา ก็มันจริงๆมันมีกระทบกระทั่งจิตใจเรามาบ้างเล็กน้อยแบบบางแต่จะมาจากการคำพูดของคนอื่นมาเล่าให้เราฟังว่าเอ้ยมีการพูดถึงเรานะในลักษณะนี้ในลักษณะนี้อะไรแต่เราก็รู้สึกว่าเออไม่จริงหรอกบางทีอาจจะคิดกันไปเองหรือว่า คงไม่ได้อะไรอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็มีโอกาสได้เจอเขาเมื่อเมื่อไม่เมื่อไม่นานมานี้อะไรเงี้ยก็แบบเดินมาหาเราก็บอกเออ ขอโทษนะที่หนูเคยพูดถึงแม่ไม่ดีเคยพูดไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็นึกสะกิดในใจว่าเอา
อ่าอ่า
เคยพูดไม่ดีหรออะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ไม่ได้อะไรก็รู้สึกว่า
อ่า
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เคสนี้นะลูกเคส
ใช่
ไม่ใช่เคสแรกเคสก่อนหน้านี้ที่จะมาถึงเคสนี้
ใช่ซึ่งเราก็รู้สึกอ๋อแต่แต่ก็โอเคถ้าสมมติว่าเคยพูดไม่ดีจริงๆแต่อย่างน้อยคือเขาเขากล้าที่จะแบบเดินมาขอโทษเราเราก็โอเคอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็ไม่นานก็คือมาเกิดเหตุการณ์ในไลฟ์สดขึ้นซึ่งเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยการที่
อ่า
เราเป็นคนในองค์กรแล้วเราแนะนำน้องอ่ะเรารู้สึกว่าการให้กำลังใจหรือการพูดคุยเล่นอาจจะดูในเรื่องของความเหมาะสมจริงๆเราไม่ได้ไม่ได้ถือหรอกแต่เราแค่อยากให้ดูเวลาแล้วก็ เราเห็นว่าเด็กคนนี้หมายถึงตัวมีนาเนี่ยเขาสามารถไปได้ไกลมากกว่านี้แล้วเขากำลังอยู่ในสายตาของผู้ใหญ่ เราอยากให้เขาแบบปรับให้ถูกจุดเหมือนถ้าเราไปเพิ่มความมั่นใจให้น้องในทางที่ผิดเราไม่อยากให้เดินตาม
อ่าอ่าอ่า
ตามรอยไป
อ่า
คิดว่าเขาแบบไปได้ไกลกว่านี้แค่นั้นเองเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเสียความรู้สึกกับมันไม่ใช่มันไม่ใช่แค่เกิดเรื่องนี้แล้วเราก็บุ้มขึ้นมาคือมันมันมีสตอรี่ของมันอะไรเงี้ย
อย่างนี้อิงฟ้ารู้สึกว่าเขายังติดใจกับเราอยู่ไหมกับบุคคลที่สามคนนั้นน่ะเพราะเอาคำพูดเรามาพูดแล้วก็มาแปลงอะไรอย่างเงี้ย
หนูก็ไม่รู้ว่าติดใจไหมแต่เขาก็ไม่ได้ขอโทษหนูไม่ได้ขออะไรก็หลังจากเกิดเรื่องคือก็ก็ก็หายไปเลยก็ไม่ได้มีการทักมาหรือว่าอะไร
อืมเขา แต่เขา unfollow เราด้วยนะ
อะไรนะคะ
เขา un ทวิตเตอร์ unfollow ในทวิตเตอร์เราด้วย
เหมือนไม่ได้ติดตามกันแล้ว
ใช่ ใน Twitter คือบล็อกค่ะ
เออ
เราบล็อก
เขาบล็อกหนู
เขาบล็อกเราเขาบล็อกเราค่ะเออนั่นน่ะ
เอาเขาบล็อก เอออันนี้คนเลยมองเหมือนว่ามันไม่เกาเหลาไปแล้วถ้าใช้ภาษาข่าวอะไรอย่างเงี้ย
สำหรับหนูหนูก็ไม่ได้ไม่ได้ตอนนี้ไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดแล้วแต่ก็แค่ต่างคนต่าง ต่างอยู่
เออ
คุณก็ทำงานของคุณไปเราก็ทำงานของเราต่างคนต่างเคารพซึ่งกันและกันแค่นั้นเอง
จากผลกระทบด้วยความที่ต่างคนต่างมีแฟนคลับเยอะทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยมันก็มีการโจมตีทางโซเชียลพี่ฟ้าซีเรียสกับตรงนี้ไหม
อ๋อไม่ไม่ค่ะเราก็เชื่อว่า มันมันก็แล้วแต่แฟนคลับเขาอาจจะรักที่เขาเป็นเขาแฟนคลับเราก็รักที่เราเป็นเราเราก็เคารพ ซึ่งความคิดของแต่ละคนก็ว่ากันไป
อ่ะอย่างวันนั้นอิงฟ้าที่เข้าห้องเจ็ดสิบเจ็ดคนอ่ะเรามองไม่เห็นว่าคนไหนจะเป็นร่างสองของเรา
<laughs> เจอ
เพราะว่าดูหลายคนรู้สึกว่ามันต้องมีอิงฟ้าแต่ว่าคนก็มองไม่ออกว่าคนไหนจะเป็นร่างสองของเราเราดูมีแววมะ
มีค่ะมีแต่ว่าไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นแบบเรา
อ่า
อาจจะเป็นอีกสายหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมีความน่าสนใจมีความแปลกใหม่ที่เราว่าเราเราเราก็อาจจะแปลกไปในอีกระดับหนึ่งเขาก็แปลกไปอีกทิศทางหนึ่งซึ่ง
สรุปเห็นคนมงแล้วว่างั้นเถอะ
มีในใจมีในใจติ๊กไว้
มีแต่ว่าไม่ใช่คนเดียวค่ะอ่าก็ต้อง
อ๋อ
อ๋อ
ใช้ให้เขาใช้เวลาที่เหลือในการพิสูจน์ตัวเอง
เออ
อ่ะอีกข่าวหนึ่งข่าวที่วันนั้นพี่ณวัฒน์ถามไปแล้วเรื่องที่มีคนมาบอกเราว่ารับงานทานคงทานข้าวเงี้ยเราซีเรียสกับตรงนี้ยังไงบ้างมีผลกระทบยังไงบ้าง
สุดท้ายสุดท้าย
<laughs> หนูว่าไม่มีเลยว่าหนูรู้สึกว่ามันไร้สาระมากอะไรเงี้ยแล้วก็ทางตัวเพจที่ทำคือมันเป็นเพจอะไรเหมือนหนูใช้คำว่าแบบเพจขยะดีกว่าเรารู้สึกว่ามัน ถ้าคนเชื่อก็คือก็ก็ก็แล้วแต่วิจารณญาณไปจริงๆหนูไม่จำเป็นต้องออกมาพูดก็ได้เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่เรา